หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้า กลิ่น กองฟ้า เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้า ย่านาง มองเห็นบ่วง สราง ลอยปริมริม บึง
อยากจะเด็ดมาดม หอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง ผู้พึ่งแปลงได้จะบินไปคลึง เคล้า เจ้า บัวตูมบัวบาน โอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุงที่แก้ม นงคราน
โอ้ยหวานซึ้ง
มนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคอลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
น้องเปาน้องทัศน์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
อุ
ครับ
้ย
อุ้ยขนลุก
ซื้อเพิ่มแล้วล่ะบัตรอะซื้อเพิ่มแล้วล่ะกำลังบอกคุณแม่ คุณแม่ซื้อหกใบ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วต้องพาไปทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
เออ สิบเลยพี่จัดไปเลย
ครับ
นี่คือพระเอกนางเอกของละครเวทีเรื่องนี้
ครับ
เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งละคร
ค่ะ
ครับ
อืม
มีทั้งภาพยนตร์ครั้งนี้เป็นละครเวที
อืม
ครั้ง
ครับ
สองท่านนี้ต้องรอฟังความพิเศษเป็นอย่างไรบ้าง
แรก
ครับสำหรับความพิเศษสำหรับละครเวทีครั้งนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยละครเนี่ยได้ inspiration มาจากยุคคุณเพชราแล้วก็คุณมิตรชัยบัญชาเลย
มิตร อ๋อ
นะฮะด้วยการแต่งตัวก็คือจะเอาจากยุคนั้นมาเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคย
อืม
สีสัน
ทันแบบ
อุ้ยมันจะสดชื่นในยุคนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ก็จะได้เห็นเลยย้อนได้เห็นเลยค่ะอืม
เนาะ ลายดอกลายอะไรสวยงาม
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเรามาตีความใหม่ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยละครจะเล่าในส่วนคล้าวเป็นหลัก
อ่
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยพอตีความใหม่ปุ๊บแบบเป็นยุคของผู้หญิงที่จะต้องแบบต่อสู้อะ
า
อืม
ทองกวาวก็เลยเป็นเป็นทองกวาวที่มีปากมีเสียงมากขึ้นใน เวอร์ชั่นนี้
ฟังฉันบ้างสิ
อ๋อ
ใช
เอ
ฉัน
่ใช่
อ
ขอเลือกชีวิตของฉันบ้างสิ
ครับ
ถูก
อ่
นี
ต้องค่ะ
่
พูด
า
อะไรอย่างงี้
ง่ายๆก็คือทองกวาวอยู่ใกล้พี่สาวที่ชื่อว่าตุ๊กกี้นั่นเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาค่ะ
อ๋ออ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ก็
เป็นเรื่องราวของเขา
แหมก็แต่งตัวเข้ากันมากเลยวันนี้เนี่ยน่ารักเชียร์
คน
อืม
เออ
ลุกเนาะเหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่าน้องจะมาไง
เอ อ
ค่ะ
ใช่แต่น่ารัก
เออ
ครับ
มากเลยนะทองกวาวในเวอร์ชันนี้ก็มีความแตกต่างด้วยเหมือนกัน
ใช
ใช่ครั่บ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลแต่ว่าอบอวลความรู้สึกความรักที่เอ่อทั้งเสียงเพลง ทั้งความรักทุกตัวละครยังคงเดิม
ครับ
อืม
นะคะเหมือนที่เราเคยชมละครชมภาพยนตร์มาแต่ครั้งเนี้ยความสดอะพี่ละครเวทีอะ
อืม ครับ อา
อืม
เออใช่ใช่
เออเออเออเนาะ
มันเล่นสด
พี่อาร์มก็เล่นมาแล้วไงละครเวที
ใช่
เออ
มันมีความแบบ
ค่ะ
มันแต่มันสนุกนะ
มันพิเศษอะมัน
เออเออสนุกมันสนุก
ด้วยความที่มันสดเพราะแต่ละรอบเราเล่นเราเล่นเรื่องเดิมเนี่ยแต่ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นทุ
พิเศษ
อ่ะถูกต้อง
กรอบใช่ไหม
ใช่
งั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องถามความรู้สึกเปาเลยเพราะว่าทราบมาว่านี่คือละครเวทีครั้งแรกในชีวิตของคุณ
อืม
ในชีวิตเลยเป็นนักร้องมาเนี่ย
เปา ของน้องเปา
ใช่แล้ว
ละครเวทีครั้งแรกเลย
ค่ะ
ว่าไปเลยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
คือมันเป็นความฝันเลยนะคะ เพราะว่าหนูก็เล่นหนังมา
เอ
ใช
แล้ว เล่นละคร่แล้ว
อ
ร้องเพลงก็ร้องอยู่แล้ว
เออ เออ
อีกหนึ่งสิ่งที่หนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากทำมากๆ แต่ยังไม่เคยมีโอกาสเลย
อืม
นั่นคือละครเวที
เหมาะ
ครั้ง
อ๋อ
มาก
นี้ครั้งนี้คือได้เล่นเรื่องที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆด้วยคือแบบสุดยอดค่ะ
แล้วมันต่างไหมครับกับการที่เราเล่นเล่นหน้ากล้องเล่นละครถ่ายในรายการกลับมาเล่นละครเวทีที่มันต้องมีความใหญ่โตอย่างเงี้ยมันต่างไหมความรู้สึกเนาะ
อืมอืม อืม
ตอนแรกหนูกลัวมาก
เออ
รับงานไปแล้ว รับด้วยแบบว่าอยากทำอ่ะแต่พอรับงานไปแล้ว
เออ
เอ๊ะ เราจะทำได้ไหมอ่ะ เราใหม่มากๆค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ว่าพอได้ลองทำแล้วมันสนุกมากค่ะพี่
อืม
มันเหมือนเอาศาสตร์ทุกศาสตร์มารวมกัน
อืม
ไม่ว่าจะการแสดง
อืม
อ่า
บวกคอนเสิร์ต
บวกร้องเพลงบวกทุกอย่างเลย
บอกร้องเพลงเต้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะเอามารวมกันแล้วคือมันสนุกมากๆ
โอ้
มันเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็พอทำแล้วรู้สึกว่าชอบเลยค่ะ
จะบอกว่าพี่ขอชื่นชมคน
เออ
casting
เออ
ทุกคนจะบอกว่าที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้
ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่สองท่านนี้ด้วย
ค่
ใช่
เออมี
ะ
ครับ
ใครยังไงบ้างครับ
อืม
ครับผมก็มีน้าโย่งฮะ มารับบทเป็น
เออ
<laughs> พ่อทองก้อน
พ่อ
โอ
ในในเรื่อง
้
นะฮะ
เขาจะมีตึงหนังตึงแน่งยังไม่ไม่มี
มี
ว่า
อุ๊ย
มีเครื่องดนตรี
อุ๊ย
อืมรุดอืม
พี่ตุ๊กกี้เนี่ย
พี่ไปดูซ้อมมาเหรอ
นอกจากจับปืนเขาอาจจะจับอย่างอื่นก็ได้
จริงปะเนี่ยพี่มีด้วยเหรอ
เขาเก่งมากคน
เหรอ
เออ
เนี้ยอืม
ใช่ musical นอกจากร้องแล้วเนี่ยน้าโย่งปกติเขาจะฉ่อยใช่ไหม
อืม
ใช
ใช่
เราก็ต้องเอาฉ่อยเนี่ยมาด่าไอ้คล้าว
่
โอ
ไง
อ๋อเห
ใช่
้ย
รอ
เราฉ่อยอุ๊ย
โอ้ยหยุด มีใครอีกคะมีใครอีกมีใครอีก
อาๆ
ค่ะ
มีน้าโย่งครับมี
แล้วโยงครับ
ค่ะ
ป้าไก่ The Voice
อ่
ใช่ค่ะ
ครับผม
า
น้องๆจากเอ่อยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
โอ
หมิว้ซันฟอร์ม
โฮอันนี้เด็ดนะแก๊งเนี้ยเนาะ
อันนี้เด็ดเลยอันนี้เด็ดเลยแก๊งนี้
ใช่ครับ
เข้าขากันมากเลยนะ
เด็ดใช
เล่น
ใช่
่
เป็นบุปผาค่ะ
ครับ
แล้วก็เล่นเป็นเอ่อแว่นกับหมูน้อย
อ๋อ
หมู
อ่
ครับ
น้อย
า
เออตลกมากสองคนเนี้ย
ครับ ครับแล้วก็
เออหลายคนนะ
คืออยู่ด้วยกันใช่
แล้วก็มีทีมเพลงเอกครับผมก็จะมีพี่เอิงเป็นสายใจในฉา
อา
อ่า
โอ้
นะฮะมีพี่เอิงเอยมีภูลิม
เด็ด อ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีแบงค์ครับ
า โอ้โห ครบถ้วนนะ ครบทุกรสชาติ แต่ละคนเคมีเข้ากันมาก แต่ผมว่าพระนางเคมีเข้ากันมากเลยนะ
อุ้ยขอบคุณ
น้อง
จริงๆแล้ว
ครับ
ทัศน์กับพี่เปาอ่ะ
สำคัญคือจะบอกว่าเมื่อกี้เราได้ฟังบอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นมนต์รักลูกทุ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่เพลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในละครเวทีนี้ก็ไม่ธรรมดา
อืม
ใช่ครับ
โอ้ค่ะ เพลงที่ทุกคนคิดถึงไอ้มนต์รักลูกทุ่งสิบ
อืม
อืม
หมื่น
เออ
อืม
คือนกร้องน้องช้ำมามาหมดเลย
มาหมดอืม
แล้วก็มีเพลงที่แต่งใหม่ด้วย
เออ
ใช่
ครับ
ค่ะเพราะทุกเพลง
ครับ
ดีจังเลยนะ
จริงๆ
จริงๆแล้วคือ คือทัศน์นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาร้องความเป็นลูกทุ่งแบบเต็มตัว
ใช่
แต่ก็คือสุดเหมือนกันนะ เมื่อกี้ที่ฟังนี่คือผ่านเลยนะพี่
ใช่เพราะ
เอาดีมากเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
เพราะเราเราถ้าเป็นแฟนคลับน้องทัศน์จริงๆบอกเข้ามาในเพลงลูกกรุง
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ครั้งนี้ลูกทุ่ง
ใช่
ความยากง่าย
โหจริงๆลูกลูก <laughs>
โอ้ มาด้วยโหประโยคแรกโหเลยเหรอ
คือลูกทุ่งมันต้องมีมีมีความเป็น
มี เสน่ห์กลิ่นของเขาอะนะ
กลิ่นลูกทุ่งซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันต้องมาจากข้างใน
อืม อ่า
ซึ่งผมมันต้องต้องคือนอกจากเทคนิคที่จะต้องฝึกเพิ่มแล้วเนี่ย
อืม
ข้างในสำคัญกว่าฮะสำหรับการร้องลูกทุ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องถ่ายทอดความเป็นท้องทุ่ง ความ
อืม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 
สวยงาม
ใช่
ความต่างๆ ให้เห็นบรรยากาศให้สมจริงที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าร้องไม่สุดเนี่ยคนดูก็จะไม่รู้สึก
อืม
เออเออเออ
อืม
อืมความยากคือไปฝึกยังไงให้ร้องแล้วสุดที่สุดฮะนะฮะก็คือความยากตรง
อ๋อ
เมื่อกี้น้องทัศน์บอกว่ามันต้องมาจากข้างใน
นี้
ค่ะ
ครับ
inner
จริงๆแล้วอ่ะพี่แถมอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ
มาจากข้างๆด้วย
อ
เออ ต้อง
นี่
่า
ส่งกันนะ
คือนี่คือนี่คือเอ
ใช่เจ้าแม่ลูกทุ่งเลย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
อ โอ๊ย
มันก็เป็นมิติใหม่อะจะว่าไปอะเออ
ใช่อ่า
ค่ะ
ครับ
เนาะ แล้วเท่าที่ได้ดูน้องร้องเมื่อกี้นี้นะฮะ รวมถึง teaser ต่างๆที่ออกมา ผมว่าเขาเป็นไอ้คล้าวในเวอร์ชันที่คนจะรักแล้วก็จะจดจำเขาด้วย
ครับ
เนาะ
อืมใช่
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดถึงคุณเลย คุณนี่คือที่สุดอยู่แล้ว
น้องเปา คือน้องเปาคือที่สุดแล้วในหัวใจพี่หัวใจทุกคนที่เป็นแฟนคลับที่สุดแล้วแต่ว่าไอ้คลาวเวอร์ชั่นคุณทัศน์คุณรู้ไหมคุณอุ่นภาคภูมิชมคุณทุกวัน
ใช่ครับ อุ้ยขอบคุณ
ว่าเขาอยาก
เออ
ครับ
มีหน้าตาเหมือนทัศน์
นี่
งงมากต้องไปฝึกร้องคุณอุ่นน่ะ
อ้าวใดๆประการทั้งปวงครับ
เออ
ค่ะ
เต็มที่เลยซื้อบัตรที่ไหนเล่นยังไงที่อย่างไรเด็ดยังไง
ใช่ กี่รอบอืม
โอ้โหใกล้ใกล้จะถึงวันที่จะเล่นแล้วนะคะ
ครับผม
อืม
สำหรับละครเวทีนะคะมนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลนะคะจะเล่นในวันที่ สอง สาม เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะธันวาคมค่ะที่โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศค่ะสยามสแควร์วันชั้นเจ็ดนะคะ
อืม
ครับผม แล้วก็ช่วงนี้พิเศษครับ มีโปรโมชั่น
อ๋อโอ้โอ้โอ้
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะ
ครับผม
ครับ
อืม
มา ห้า คนเนี่ย
อืม
จ่ายแค่ สี่ คน
อุ๊ยเหมือนแถมนะ
เฮ้ย
แถม
อ๋อมีแถมหนึ่งนะ
แม่มาหายใจทีได้แม่เด้อคือพร้อมบอกแม่แล้วบอกแม่แล้ว
บอกแม่ถือวังสามหมอแล้ว
ถือว่าสมอแล้วเออ
ห้าจ่ายสี่
มาห้าจ่าย
ห้าใจสี่
เอามาสิบจ่ายแปด
สี่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อุ้ยยิ่งมาเยอะยิ่งได้ลดเยอะ
มาสิบห้าจ่ายสิบสามสิบสามหรือสิบสองงงมากเลย
ใช่ฮะ
เอาเอาเป็นว่าเอาเป็น
เออ
บอกเลขใหม่บอกเลย
ว่ายิ่งมาเยอะยิ่งจ่ายน้อย
ต้องรีบ
ทุกที่นั่งทุก
ค่ะ
เลย
ที่นั่งด้วยนะครับ ทุกราคาเลยฮะใช่
อุ้ยจริงเหรอคะ
หรอ
ครับ
อุ้ยมาห้าจ่ายสี่
คุ้มมาก
ดี
อ่ะ
ครับช่วงนี้
ตรงนี้ดีมากมากเลย
โอ้เอาใครจองแล้วไม่ต้องเสียใจนะคุณก็สนุกสนานไปแล้วนะ
จองเพิ่มค่ะ
จองเพิ่มตอนนี้เพิ่มเข้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ เอาย้ำแล้วซื้อบัตรที่ไหน
ครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับผม หรือว่าโทรไปได้เลยครับที่
ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ
ครับผม
ครับผมนี่เนี่ยหัวคิดแล้วนะ
พี่ก็คิด
สิบคนสิบคนใครบ้างดีนะจ่ายแปด
ค่ะ
ไม่ใช่
หารกันกับเพื่อนนะ
รู้ไหมพี่คิดอะไร
อะไรฮะ
ไทยทิคเก็ตมันอยู่ตรงไหนใกล้สุด
อ่ะโอ้ยนี่เร็วกว่าผมอีกเหรอเนี่ย
โทรเลยโทรโทรโทรใช้โทร
ใช่ใช่
เออ
เอา
รีบๆเลยนะคะ รีบๆเลยค่ะ
ค่ะ
ครับคุณจะมีความสุขนะฮะทั้งเรื่อง
ครับ
อืม
ราวของเพลงดูไปนี่ก็สีสันอลังการทีมสร้างของเรานี่ก็คุณภาพนะสยาม
ครับ
ใช่ค่ะ
พิฆเนศนะ
ใช่
ใช่
การัน
ครับ
ใช่
ตีหลายละครมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยประการทั้งปวงห้ามพลาดกับมนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะน้อง
ขอบคุณมากมาก
ยินดีครับ
ขอบคุณ
ทัศน์
นะคะน้อง
ค่ะ
พี่อาร์ม
น้อง
เปา
ขอบคุณ
เปา
ขอบคุณนะค
มากครับพี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ะอู้น่ารัก
ตุ๊กกี้ขอบคุณ
ะ
คุณผู้ชม
มากครับ
มาก
ไปดูกันเยอะๆซื้อบัตรเลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ